EP 22 สรุปโค้งสุดท้าย สายด่วนวงใน 16 พฤศจิกามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชค สำหรับคลิปนี้มาเจอกันในวันพฤหัสที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เป็นคลิป EP ที่ 22 แอดมินนำแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายจากทีมงานช่องมหาบารมีนำโชคมาฝาก ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มารับชมกันเลยกับแนวทางแรก ชุดสรุปโค้งสุดท้ายจากทีมงาน ผลงานในงวด 16 ตุลาเป็นสรุปที่แอดมินนำมาย้ำให้อีกที ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 61 ปรากฏว่าเข้าเลขเด่น 61 เข้าที่เลขท้าย 2 ตัวตัวตรงกันเลยนะคะ สำหรับแนวทางชุดนี้เข้าตรงๆมาแล้ว 6 งวด ผลงานในงวด 1 พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 87 แต่ไม่เข้านะคะ มาเริ่มรับชมแนวทางข้อมูลสำหรับงวดนี้ 16 พฤศจิกา กับชุดสรุปโค้งสุดท้ายโดยทีมงานช่องมหาบารมีนำโชค เป็นชุดรางวัลที่ 1 ชุด 2 ตัวให้เน้นที่ 89 ให้ตัวกันมีเลข 85 และ 96 สำหรับชุด 3 ตัวมีให้เน้นที่ 989 และให้ตัวกันมีเลข 589 596 598 958 และ 985 ฟังกันอีกครั้งนะคะ ชุด 2 ตัวบนมีเลข 89 85 96 สำหรับชุด 3 ตัวเน้นที่ 989 589 596 598 958 และ 985 แคปหน้าจอไปพิจารณาดูนะคะ ในส่วนของรางวัลเลขท้าย 2 ตัวสรุปให้ 3 4 หางเดียวเท่านั้นค่ะ มารับชมกันต่อที่ข้อมูลแนวทางหนุ่ม ผลงานเด่นที่เลขวิ่งรูด ให้ถูกติดต่อกันมา 11 งวด มีสถิติให้ได้รับชมกันตามภาพนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 87 ให้เลขเด่น วิ่งรูด 7 และเลขเด่น 8 และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา แอดนายหนุ่ม ให้เลขเด่น วิ่งรูดเลข 3 และเลข 4 และฝันชุด 2 ตัวเน้นที่ 38 และ 2 ตัวชุดรองมีเลข 30 32 40 42 48 และยังให้ชุด 3 ตัวมีเลข 038 438 248 รอลุ้นกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางแอดเจี๊ยบ ผลงานล่าสุดงวด 1 ตุลา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 978 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 77 ปรากฏว่าแอดเจี๊ยบให้ถูกที่คู่ 87 และยังเข้าชุด 3 ตัวที่ 987 ต่อมาในงวด 16 ตุลา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 61 ปรากฏว่าแอดเจี๊ยบให้ถูกที่คู่บน 69 ต่อมา 1 พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 87 ปรากฏว่าแอดเจี๊ยบให้ถูกที่คู่ล่าง 78 และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา แอดเจี๊ยบให้เลข 7 และเลข 0 และให้คู่ 2 ตัวบนล่างมีเลข 76 78 79 70 89 06 08 09 68 69 และให้ชุด 3 ตัวมีเลข 706 786 096 และ 078 เก็บข้อมูลไว้เทียบนะคะ มาแล้วสายด่วนวงในที่ทุกท่านรอคอย ผลงานในวัน 1 ตุลาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 978 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 77 ปรากฏว่าสายด่วนวงในให้คู่ 2 ตัว ให้มาแค่ 2 หาง ถูกคู่โต๊ดที่ 97 และ 98 มาทั้ง 2 หางเลยนะคะ ต่อมางวด 16 ตุลาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 61 ปรากฏว่าสายด่วนวงในให้คู่ 2 ตัว ให้มาแค่ 2 หาง ถูกที่คู่ 96 และ 61 มาตัวตรงทั้ง 2 หาง ต่อมาในวัน 1 พฤศจิกาท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 87 ปรากฏว่าสายด่วนวงในให้คู่ 2 ตัว ให้มาแค่ 2 หาง แต่เลขไม่เข้าค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา สายด่วนวงใน ให้คู่ 2 ตัว ให้มาแค่ 2 หาง มีเลข 01 และ 06 สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองติดไว้นะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเท่านั้นเองค่ะ เก็บข้อมูลไว้เทียบกันนะคะคลิปจบแล้วอย่าลืมกดชอบ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอย้ำเตือนกันอีกทีว่า วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ